ครับสวัสดีครับผมมโนกนขกครับวันนี้มาเจอ อ่าพี่ชาย นักสู้เพื่อประชาธิปไตยครับพี่ครับสวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับแนะนำตัวครับ
ผมชื่อนายภัคณะ ตังคสุรัตน์
ครับผม
นะครับเป็น ส่วนเป็นคนหนึ่งที่ที่ชอบเรื่องประชาธิปไตยนะครับและเราก็ต่อสู้ประชาธิปไตยมาเอ่อตั้งแต่ปีสี่เก้านะครับเพราะฉะนั้นประชาธิปไตยเนี่ยทุกคนจะต้องมีนะครับทำไมต้องมี ความที่มีประชาธิปไตยเนี่ยนะครับทุกคนจะได้มี เสรีภาพในความคิด ในการกระทำแต่ต้องไม่ผิดกฎหมายนะครับ ประชาธิปไตยเราต้องไม่ผิดกฎหมายฉะนั้น สิ่งที่เราต่อสู้ต่อไปนี้นั้นนั่นเราต่อสู้เพื่อประเทศชาติเรานะครับเราไม่ต่อสู้เพื่อใครสักคนหนึ่ง ถ้าประเทศชาติเรามีการพัฒนาเกิดขึ้น สิ่งที่ลูกหลานเราได้รับก็คือหนึ่งเรื่องของ ความอยู่ดีกินดี มีความยุติธรรมในในเรื่องของ ในการทำหากินมีความยุติธรรมในเรื่องของประกอบอาชีพ นี่คือส่วนหนึ่งที่ที่ที่เรากำลังเรียกร้องเรื่องของประชาธิปไตยในในบ้านเมืองเรานะครับ บ้านเมืองเรานั้น หลายปีผ่านมานะครับ ไม่มีประชาธิปไตย
ครับ
ไม่มีประชาธิปไตยผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไม จึงไม่มีประชาธิปไตย หรือว่าใครบางคน ตามความเข้าใจของผมว่ามีใครบางคนนั้นเสียสิทธิ์หรือเปล่า
ครับ
ผมว่าผมไม่ใช่แต่คนบางคนอาจจะเสียโอกาสของเขามากกว่า
ครับ
ในในความคิดของผมนะครับเอ่อเอาเอาแค่นี้ก่อนครับ
ครับ ครับอยากถามพี่ครับเรื่องเรื่องอ่าตอนนี้เรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญพี่ทำไมทำไมฝ่ายค้านเขาไม่อยากให้แก้พี่เป็นเพราะอะไรพี่
ฝ่ายค้านเนี่ยนะครับมันเหมือนกับ มันมันดีแต่พูดไม่ค่อยจะใช้สมองในการความคิดเอ่อ ถามว่าเขาแก้ไข เอ่อ
ทำให้มันดีขึ้นนะพี่
มันก็น่าจะดีขึ้นมองดูมองดูอนาคตของประเทศเราน่าจะดีขึ้นประเทศเราคนของเราเนี่ยประเทศเราเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ประชาชนเราไม่ใช่คนโง่
ครับ
แต่ฝ่ายค้านนี่คงจะคิดว่า สิ่งที่เขาค้านนั่นนะมันเป็นเรื่องของ เขาจะได้คะแนนเสียงหรือเปล่าผมว่าผิด
ครับ
นะครับคนเดี๋ยวนี้ไม่ใช่โง่คุณค้านมากเท่าไหร่ถ้าคุณค้านแล้วไม่มีสาระนะครับไม่มีสาระเนี่ย
ครับ
คุณก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะตก อ่า เรียกว่าตกอะไรตกยุค
ครับ
นะครับตกสังคมไปแล้วแต่ทางฝ่ายค้านน่าจะกลับไปคิดดูว่าสิ่งที่คุณค้านนั้นมันได้อะไรกับกับคนทั่วไปบ้าง
ครับ
ลูกหลานเราได้อะไรจากคุณที่ค้าน ผมว่า คุณต้องอย่าดีแต่พูดนะครับคุณต้องใช้สมองในในในส่วนที่ที่มีประโยชน์บ้างอย่าใช้สมองส่วนที่มันเสียหายเข้าไปนะครับ
ครับ ครับ <laughs> ขอบคุณมากพี่แล้วอีกเรื่องหนึ่งผมเห็นตอนนี้ในสื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยไอ้เสื้อแดงเรานี่ก็มีมีทะเลาะกันนิดๆหน่อยๆเรื่องอ่าพลังงานอีกฝ่ายหนึ่งก็หาว่าฝ่ายฝ่ายหนึ่งมา รับงานมาเพื่อจะล้มรัฐบาลอะไรประมาณนี้พี่ก็เลยอยากให้พี่ให้สติคนเสื้อแดงนิดนึงว่าเวลาคุยกันเนี่ยต้องใช้เหตุผลยังไงพี่ให้สตินิดนึงครับ
ใช่ครับผมถามว่าคนเสื้อแดงครับ วันนี้คุณกำลังทำอะไรอยู่ คุณเห็นอะไรบ้างไหมในสิ่งที่คุณพูด คุณไปรับอะไรเข้ามาข้อมูลคุณพอไหม
ครับ
คุณต้องพูดเป็นบวกวันนี้เราเป็นรัฐบาลคุณต้องมองเป็นรัฐบาลเป็นเรื่องที่มันต้องเดินไปข้างหน้า เราเป็นมวลชนเราเป็นคนเสื้อแดงเราต้องให้กำลังใจรัฐบาลอยู่แล้ว
ครับ
ถ้าก่อนที่คุณจะพูดนี่คุณต้องคิดให้มากที่สุดเลยว่าถ้าพูดแล้วมันเป็นลบ
อืม
ผมว่าผมขอร้องว่าอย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 ่าพูดเลย
ครับ
คุณต้องพูดเป็นบวกบวกนะครับการเป็นบวกเนี่ยทำให้มวลชนเรานั้น มีความสุขนะครับการที่เราพูดแล้วเป็นบวก ฉะนั้นผมขอร้อง เรื่องของน้ำมันนะครับ ถ้าไม่มีข้อมูลถ้าไม่รู้จริงไม่มีข้อมูลจริงๆนะผมว่า
ถ้าไม่รู้จริงก็อย่าพูดนะพี่ เออ
เก็บไว้เนี่ยนะครับดีกว่านะครับอย่าอย่าออกไปทะเลาะเบาะแว้งกันขอร้องว่าสิ่งที่เรา
ครับ ครับ ครับ
พูดไปนั้นพี่น้องเรานั้น รู้สึกมันจะ ช้ำใจนะ
ครับ
ช้ำใจแล้วจะไม่สบายใจกันมากๆเลยว่าทำไมเราต้องทะเลาะกัน
ครับ
ทำไมสิ่งที่เราจะควรจะพูดต่อไปนี้มันต้องพูดเป็นเรื่องบวกพูดเรื่องความดีของรัฐบาลให้กำลังใจรัฐบาลอย่างเดียวนะครับอย่า
ครับก็ตอนนี้ ผมก็เห็นรัฐบาลท่านก็ลดราคาน้ำมัน ก็ตอนนี้ก็ยังไม่ขึ้นราคาแก๊สผมว่าก็มาถูกทางครับแล้วก็ ฝากประชาชนด้วยว่าฟังอะไรให้ใช้สตินะครับก็
ถูกต้องต้องใช้สติเป็นอย่างมาก
ใช้สตินะครับ
ใช้สติมากๆเลยเดี๋ยวนี้รัฐบาลเนี่ยทำงานเออจริงๆแล้วถามว่าผมก็อายุก็มากขึ้น
ครับ
นะครับผมไม่เคยเห็นมีรัฐบาลไหนที่ทำเพื่อเราจริงๆนะครับเราทำเพื่อประชาชนจริงๆเราเป็นคนรากหญ้าเราเป็นคนที่ได้รับโอกาสน้อยในเรื่องของสังคมอยู่แล้วฉะนั้นเราเราต้องไม่ทะเลาะเบาะแว้ง
ครับ
เราต้องมองเรื่องของการทำงานรัฐบาลเนี่ยเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่เราควรจะให้กำลังใจรัฐบาล ในการทำงานนะครับสิ่งอื่นไม่สำคัญนะครับ
ครับ
ความสามัคคีในในกลุ่มของเสื้อแดงหรือกลุ่มของประชาชนที่กำลังรอโอกาสความเจริญก้าวหน้าของประเทศเรานั้นเราน่าจะให้กำลังใจรัฐบาลเป็นอย่างมากครับ
ครับขอบคุณพี่อีกเรื่องนึงพี่ไหนๆมาแล้วเรื่องเขาพระวิหารนี่ที่มีพวกคลั่งชาตินะไปเมื่อวานก่อนก็เอาธงใหญ่เลยไปปักที่อ่าผามออีแดงนะบังเอิญว่าเจ้าที่เราเข้มแข็งก็เลยเข้าไปไม่ได้ อ่าพี่มีความเห็นไงครับกับพวกนี้ครับที่ว่าพยายามจะทำให้เกิดเรื่องครับอยากมีเรื่องพี่
เอ่อมีคนกลุ่มหนึ่งนะครับผมว่ามีคนกลุ่มหนึ่งที่ผมมองเห็นเนี่ยนะครับเออไม่เข้าใจนะครับถามว่าวันนี้เรื่องเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า เนี่ยนะเรื่องศาลก็ตัดสินเสร็จเรียบร้อยเรา เขาบริหารเป็นของเขมรกันอยู่แล้วโดยปกติ
ครับ
ถามว่าวันนี้คุณจะรื้อฟื้นหาตะเข็บหรือเปล่า
อืม
ถามว่าคุณต้องรื้อทั้งหมดเลยนะครับสี่จังหวัดของศรีโสพลตะบองอะไรพวกนั้นนะครับคุณต้องรื้อมาใหม่หมด
อืม ครับ
ถามว่าคุณได้อะไรจากตรงนั้นถ้าคุณไม่ได้นะครับผมว่า
ครับ
เราน่าจะรอให้รัฐบาลเนี่ยรอให้ศาลก็ตัดสินว่า
ครับ
ส่วนที่เรากำลัง ต่อสู้กันที่ศาลเนี่ยนะครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นผมว่าศาลตัดสิน เมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าเรียบร้อยผมจะตั้งหนึ่งบาท
ครับผมอืม
นะครับฉะนั้น ผมว่ารอใจเย็นๆนะครับรอให้รัฐบาลเป็นคนดำเนินการแล้วมามาสรุปศาลสรุปเองผมว่าศาลสรุปเราไม่เสียเปรียบแน่นอนเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่ถูกต้องตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าแล้วครับ
เมื่อวานเราก็ดูมันก็โอเคนะพี่เพราะว่า
อืมอืม
พื้นที่ทับซ้อนนี่ไม่เกี่ยวอยู่แล้วใช่ไหมพี่
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไอ้เขาพระวิหารนี่มันของเขาอยู่แล้วแต่ว่าพื้นที่ทับซ้อนเนี่ยโอเคเราอาจจะมาบริหารร่วมกัน
ของเขาอยู่แล้ว ได้ได้ได้
เพื่อเพื่ออ่าการท่องเที่ยว
ถูกต้องครับ
คือแบ่งแบ่งเค้กกันนะพี่จะมาครับเดี๋ยวมันเข้าอาเซียนกันแล้วใช่ไหมพี่
ถูกต้องเอ ซี ถ้าใช่ เอ ซี เข้ามาแล้วเนี่ยนะครับเราไปมาทำมาค้าขายดีกว่า
อืม ครับ
ถามว่า คนกลุ่มหนึ่งที่เขาเห็นอย่างนั้นถามว่าคุณคุณให้ความคิดอะไรดีๆกับรัฐบาลหรือเปล่าไม่คุณไม่มีเลยคุณเพียงแต่ต่อต้านคุณไม่เห็นด้วยคุณจะคัดค้านสิ่งที่ดีๆนั้นคุณไม่เคยพูดแต่สิ่งไม่ดีนะคุณจะปรากฏกับพวกคุณอยู่ตลอดเวลานะครับผมว่าพวกคุณคุณคิดผิดนะครับคุณต้องกลับไปดูตัวคุณใหม่ว่าวันนี้คุณคุณให้อะไรกับ
ครับ ส่องกระจกหรือยัง
คุณให้อะไรกับประเทศชาติบ้างนะครับ
<laughs> ครับ โอเคขอบคุณมากครับพี่ครับประชาชนจงเจริญครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ